อากาศไม่เย็นนะครับ อากาศไม่เย็นไม่เย็นเย็นเย็นนอนสบายสบายนะครับไม่ต้องห่มผ้านะครับ อากาศ ที่
ก็ตอนนี้เช้านะครับ
เย็นกว่านี้ครับ
วันที่ยี่สิบห้าหลวงตาพักจำวัดที่นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ได้ นิมนต์ท่านไว้ครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินจะออกเดินจาริกธุดงค์ ต่อแล้วครับ มีเจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับยังไม่มา ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับพอดีมีเจ้าหน้าที่มารอรับอยู่ ถวายภัตตาหารก็เตรียมทำงานก็เดิน ต่อ ครับ นี้ก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับมี มีมีเต็นท์มีอะไรที่เจ้าหน้าที่รองรับ ครับมีลานจอดฮออันนี้เป็นอาคาร ที่ทางเจ้าหน้าที่ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวรองรับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนตรงโน้นนะครับ โน่นโน่นเลย ขึ้นข้างบนเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ข้างบนอยู่ ก็เดี๋ยวผมเก็บสัมภาระ อัฐบริขารบางส่วนของหลวงตาที่ คอยปฏิบัติท่านอยู่ก็จะได้เก็บขึ้นรถ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำเป็น ผ้าอะไรต่างๆที่ ไว้รอคอยถวายหลวงตานะครับ เก็บสัมภาระล้างให้สะอาดเรียบร้อยก็จะตามหลังหลวงตาไปต่อนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวอีก สักระยะหนึ่งนะครับถ้ามีจังหวะมีสัญญาณก็จะลงให้กับทุกท่านทุกคนได้ดูนะครับ
เราไม่บ่มีอันนั้นเลย